เสนาหอยดีใจมีเพื่อนแบบวิลลี่ ทำงาน สี่ ปีใช้หนี้ร้อยล้าน
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ค่าบริการเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ หนึ่ง ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดหมื่น คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post at Line ไอ ดี at van เก้าหนึ่งเก้าสี่ เจ หรือโทร ศูนย์หกสาม สองหกเก้า เก้าสี่ห้าหก
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
ในอดีตเคยรุ่งเรืองอย่างมากในวงการบันเทิงสำหรับเสนาหอย แต่กลับต้องมาเป็นหนี้กว่า หนึ่งร้อย ล้าน จากเจ้าของกิจการเปลี่ยนสถานะมาเป็นพิธีกรรับจ้าง ซึ่งเสนาหอยบอกว่าต้องขอบคุณเพื่อนที่แสนดีอย่างวิลลี่แม็กอินทอชที่ร่วมสุขร่วมทุกข์มาด้วยกัน เคยเปิดบริษัทขึ้นมากับเพื่อน สาม คนคือวิลลี่เปิ้ลและหอย เราทั้ง สาม คนทำมาแล้วทุกอย่าง แต่พอมีช่องทีวีดิจิตอลทุกอย่างจบลง วันนั้นตื่นขึ้นมาเพื่อนแยกย้ายกันไปเหลือเราสองคนจำได้เลยวันนั้น คุณมีหนี้หนึ่งร้อยหก ล้าน พอได้ยินน้ำตาไหลออกมาเลยเรียกว่าล้มละลายเลยก็ว่าได้ จากวันนั้นเราทั้งสองคนไม่สามารถเป็นเจ้าของบริษัทได้แล้ว ต้องไปทำงานรับจ้างเป็นนักแสดงเป็นพิธีกรรับจ้าง ทุกอย่างที่ผ่านมาเหนื่อยมากทำงานมา สี่ ปีเพื่อใช้หนี้ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะใช้หนี้หนึ่งร้อยหก ล้านได้หมด ยกให้วิลลี่เป็นสุภาพบุรุษเพราะบางทีเราไม่ไหว เขาก็ยกของเขาให้ไปก่อน ขอบคุณเจ้าหนี้ทุกท่านที่ให้โอกาสและรอเราจนจบ สุดท้ายนี้ก็คือคำว่ามิตรภาพระหว่างเพื่อน ซึ่งต้องบอกเลยว่าคู่นี้เป็นเพื่อนซี้เพื่อนรักจริงๆ เรียกได้ว่ามิตรภาพคำว่าเพื่อน สุดซึ้งและกินใจมากเลยทีเดียว และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset